ค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหม้อไฟเกาหลีนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นรสต้มยำเนาะ ไม่ต้องใช้น้ำนะคะ อันนี้แล้วก็เอาออกไป เปิดฝาเลย อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมีเห็ดเข็มทอง มีไข่ แล้วก็มีบาโลน่านะคะ เปิดเลย ปึ๊บ เปิดกล่องออกมาก่อน ก็ให้เห็นหน่อยสิ เปิดออกมานะคะ ในนี้ก็จะมีช้อนให้เนาะ มีส้อมให้นะคะ ช้อนกับส้อม แล้วก็จะมีผงปรุง อันนี้จะเป็นผงรสต้มยำ เพราะว่าเราจะทดลองรสต้มยำ นี่ก็เป็นมาม่านะคะ แล้วก็ด้านล่างกล่องก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวให้ความร้อนนะคะ อยู่ในถุง เราก็จะแกะออกมาจากถุงพลาสติกเนาะ วางไว้ก่อนนะ เริ่มต้นเสร็จปุ๊บ ก็จะแกะมาม่านะคะ แกะมาม่า คือทำทานง่ายมาก เพราะว่าไม่ต้องใช้ไฟนะ
ใส่
ดูแกะมาม่าใส่ถ้วยนี้นะคะ นี่
น้ำใส่ก่อน
ค่ะ แล้วก็เอาผงใส่ เทผงใส่เรียบร้อย เราก็จะใส่เห็ดเข้าไป ใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำทีเดียวเนาะ อันนี้ใส่บาโลน่าก่อน คือใช้มือเลยนะคะ เพราะว่ามือล้างแล้วนะ <laughs> ใส่บาโลน่าแล้วก็ใส่เห็ด วันนี้เราเตรียมมาก็คือจะเป็นเห็ดเข็มทองนะคะ ใส่ลงไปในขอบนี้เลย ก็จะเป็นเห็ดเข็มทอง เสร็จแล้วก็จะใส่ไข่หนึ่งฟองนะ ยัดไข่ลงไปเลยหนึ่งฟองตรงนี้นะคะ เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะเติมน้ำ เดี๋ยวสักครู่
ใส่น้ำข้างล่างก่อน
ใช่แล้วต้องเติมข้างล่างก่อน น้ำอันนี้ใช้ได้ใช่ไหม
ได้จ้ะ
นี่วันนี้เรามีคุณยายมาช่วยนะคะ <laughs> พูดตายแล้ว
คุณยายกินแล้ว
เราเทผงมาม่าใส่นิดทีหนึ่ง
คุณยายทำกินแล้วเลยรู้
ดีมากคุณยาย
น้ำเทใส่
คุณยายดูเทน้ำใส่นะคะ
ใส่ไปเลย
โอเค
อีกนิดก็ได้ เพราะว่าเผื่อ มันเดือดตลอดกว่าจะกินหมด
พอ ดูสักพักนะทีนี้มันจะมีไอความร้อนขึ้นมา มันกำลังพองตัวนะคะ
อ๋อ
นี่นี่ไงแล้วก็วางตัวนี้ลงไปวึม
เดือดแล้วจ้าน้ำเดือดแล้ว
เสร็จปุ๊บแล้วก็เทน้ำใส่
ปิดฝา
ชุบ ใส่นิดนึง
อีกหน่อยก็ได้อีกหน่อย
นิดนึงก็ได้เนาะไม่
ใช่
มันไม่เห็นเลย
อ่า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 
โอเคน้ำพอท่วมนะคะ
อ้าว พอน้ำมันท่วมหน่อย
เสร็จแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้เลย
5 นาที
10 นาทีแล้วกันเนาะกันไว้เพื่อความชัวร์
โอ้เพราะว่าใส่ไข่ด้วย
โอเค นี่10 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจาก10 นาทีผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะแล้วเราก็มารอนะคะ10 นาทีอาจจะใช้เวลาสักประมาณ10 นาทีเนื่องจากว่าเราใส่ทั้งเห็ดเข็มทองใส่บาโลน่าแล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้มันสุก ดีๆเนาะเราก็จะได้ เราก็จะต้องใช้เวลานิดนึงสักประมาณ10 นาทีแล้วกันสังเกตจะมีเสียงเดือดนะคะ จับเวลานะคะตอนนี้จับเวลาก่อน เวลาผ่านไปสัก10 นาทีหรือไม่ก็จริงๆก็คือก่อน10 นาทีก็ได้แล้วก็เปิดแล้วก็ลองดูว่ามัน ลองคนดูก็ได้ค่ะว่ามันสุกหรือเปล่า ค่ะแล้วทีนี้เราก็จะมาเปิดดูนะคะหลังจาก10 นาทีผ่านไปว่าจะเป็นยังไง ยายถือให้หน่อย จะเปิดดู อ่ะ ยายถือกล้องให้หน่อยนะคะยาย <laughs> เอาถือไว้ อย่าให้มือบังกล้องเอาให้มันเห็นอย่างนี้พอดีจ้าเราจะเปิดนะอ่ะ ขยับขยับพอดีเดินมาอย่างเงี้ย คือทำยังไงก็ได้ให้เห็นอ่ะ โอเค อุ้ยร้อนจุง ว้ายดูสิ ไข่สุกไหม ดู
ซุป
สุกไหมโอเคอุ้ยร้อนมากเลย
ร้อนเหมือนต้มเลยอ่ะ
สุก เหมือนต้มแม่ให้เห็นกล้องมันให้มันอย่างเงี้ยให้เห็นดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่นะนี่นะ เห็ดจะสุกยังโอ้ยเห็ดก็จะเละเนี่ยเห็ดก็สุกแล้ว มาม่า
ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย
คือถ้าสมมุติว่ามันแบบ มันก็จะเดือดระหว่างที่เรารับประทานมันก็จะเดือดไปเรื่อยๆเลย
เดือดตลอดเดือดตลอด
เราก็ นี่ คน
ระวัง
ยกขึ้นสูงๆหน่อยค่ะแล้วซูมลงไปนะคะโอเคอย่างนี้เลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะคุณยายถือกล้องให้หน่อยอย่างเงี้ยไข่ก็สุกบาโลน่าก็สุกนะคะเห็ดก็สุกเห็ดก็
ไม่ต้องปรุงรสเลยอร่อย
สุกหมดเลย นี่ หน้าตาของ มาม่าถ้วยไฟของเราก็เป็นอย่างนี้สุกหมดแล้วเส้นก็สุกแล้วพอดีกรุบกรอบแบบว่าไม่ เละอะเส้น คือถ้าเราอยากให้มันสุกกว่านี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เพราะมันก็เดือดอยู่ตลอดนะคะเหมือนหม้อไฟอ่ะเป็นหม้อไฟตลอดลองชิมดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ หอมกลิ่นต้มยำมากเลย
<laughs>
มีไข่ด้วยนะคะ
อร่อย
ชิมก่อนนะดีก่อนนะ โอเค เราก็ถือว่าเป็นการ
เสร็จแล้ว
เสร็จสิ้นนะคะ ขั้นตอนการต้มก็คือถ้าเราจะรับประทานก็คือรับประทานได้แล้ว อันนี้ก็คือ ถือว่าเสร็จเรียบร้อย เพราะว่า ก็ เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ผักเห็ดก็สุก
ดู สุกหมดแล้วนะว่า
อัดคลิปอยู่ค่ะอัดคลิปอยู่
สุก
โอเค งั้นก็ขอไปรับประทานมาม่าเกาหลีก่อนนะคะ